ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ภาษาเหนือเขาเรียกว่าอะไรครับ โอ้ภาษาบ้านนุกก็แคบหมูเหมือนกัน ขอบคุณครับ เอา ไม่ นุกไม่รู้นุกไม่รู้ นุกก็ว่าเป็นนั่นว่ายังอื่นไปยังสนาบ้านนุกก็แคบหมูเหมือนกัน
มี
แล้วส้มตำภาษาเหนือเขาเรียกว่าอะไรครับส้มตำ
น้ำพริกตาแดงอันนี้เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวนะ
<laughs>
ทีละคนได้ไหม น้ำส้ม เอาตำส้ม เอาส้มเจ้าอยู่บ้านน้ำกันอยู่เอาจังหวัดเดียวกันวะเดี๋ยวนี้
ตำบะก๋วยเต้ดจ้า
ตำบักห้วยเต้ ถูกไหม จริงๆนะเจ้านุกกับปายกลับไปพรุ่งนี้ก็จะไปกินตำบักกล้วยเต้